ฮัลโหล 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 test โจโจ โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีคนดูทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมทิวริปบีเคนะครับผม เอ้ยไม่ใช่สิ เป็นชื่อช่องแล้วนะครับผม อยู่ผมวินแล้วกันนะครับผม ก็ตอนนี้เรามาอยู่ในเกม Among Us นะครับผมเกมตอแหลที่ดีที่สุด สองพันยี่สิบ นะครับผมนะ ก็เกมนี้ก็จะเป็นแบบแนวฆาตกรกับ Survival ผู้รอดชีวิต คล้ายๆเกม Werewolf อะครับ เกมหมาป่านั่นแหละ ก็แบบต้องจับผิดนะว่าใครคือฆาตกรแล้วก็โหวตออกไปนะครับผม ตอนนี้ก็เกมกำลังจะเริ่มแล้วนะครับผม มาดูกันดีกว่านะครับผมว่าผมจะได้เป็นผู้รอดชีวิตหรือฆาตกรนะครับผม โอเคครับผม ผมได้เป็น Imposter ก็คือ ไม่รู้นะว่ามันแปลว่าอะไรแต่มันคือฆาตกรนั่นแหละครับผม คือผมต้องไล่ฆ่าคนพวกนี้นะครับผมนะ แล้วก็แบบปั่นประสาทเขากันเองอะว่าใครเป็นอะไรประมาณนี้ เพื่อที่จะให้ผมชนะนะครับผม ตอนนี้ผมก็จะแกล้งทำ quest ไปก่อนนะครับผม เพราะว่าแบบผมรอตัดออกซิเจนได้ไงเออ ผมก็แกล้งมันยืนทำ quest ก่อนเดี๋ยวเพื่อนมันสงสัยกันอะไรประมาณนี้ ก็เดี๋ยว โอเคครับผมผมตัดออกซิเจนแล้วนะ ก็ทำเป็นวิ่งไปซ่อมครับผม เฮ้ยนายใครตัดอ่ะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยสีน้ำเงินว่ะคนดู จวบเขาให้ไปสิครับ ไปสิครับ อาจจะดูกล้องวงจรปิดเหรอ เดินไปเดินไป ใครตัดอ่ะเพื่อน เนาะอ้าวเพื่อนเพื่อนมันจะแก้กันแล้วครับ ตอนนี้ โอเคมันแก้ออกซิเจนกันแล้วนะไอ้สีเขียวยืนอยู่นี้ เดี๋ยวผมรอ cooldown ฆ่าก่อน สีชมพูก็มาอยู่ใกล้ๆอ่ะ ไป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 พี่จะได้ฆ่าดีๆสักหน่อย มาหกห้าสี่สามสองหนึ่งป้าบ สีเขียวเหลือแต่กระดูก กดแจ้งเตือนครับผม เราต้องปั่นประสาทเขาเพราะผมแบบเวลาเดินมาเจอศพอะไรแบบนี้ มามามาพิมพ์เลยพิมพ์เลย ให้เพื่อนเราเดินมาเจอศพนะ อะไรประมาณนี้ I I don't know นะครับผม ฉันไม่รู้ ฉันไม่รู้ ผมเดินมาเจอครับ ผมไม่รู้ เขาถามมาว่าใครนะ ผมก็เลยตอบว่า I don't know แล้วตอบว่า I walk W A L K I walk โอเค ตกลงไปเลย I walk I walk ฉันเดินมาเจออะไรประมาณนี้ กด skip ไปก่อนเพื่อน skip skip กดข้าม กดข้าม โหวตข้าม โหวตข้าม โหวตข้ามไปก่อนนะครับผม ถ้าใครโหวตข้ามก็คือยังไม่รู้นะครับผมว่าใคร โอเค เฮ้ย สีชมพูมันโหวตผมว่ะ คนดู เอาว่ะ ผมจะไปฆ่าสีชมพูครับผม ตอนนี้ แค้นครับ บอกเลย โหวตพี่เหรอ เองนี่จับผิดคนเก่งนะเฮ้ย สีชมพูรู้สึกว่ามันจะเริ่มระแวงผมแล้วนะ ต้องเดินไปก่อน สีเหลือง ตามเรานายตายนะเว้ย บอกแค่นั้นแหละ เราเป็นคนดี ดีจริงๆ โอเค เดี๋ยวเราต้องแบบแกล้งมันยืนทำ quest ก่อน เพื่อความแนบเนียน ให้เพื่อนเขาสบายใจครับผมว่าไม่ใช่เรา ก็ยืนแกล้งมาก่อนแป๊บนึงนะ ยืนแกล้งไปโอเคตอนนี้เราก็ต้องหาผู้เคราะห์ร้ายครับผมปึ๊บเขาให้ โอ้โห easy อะครับคนดูชนะว่ะเดี๋ยวเรากด play ครั้งเลยดีกว่าเฮ้ยโฆษณาขึ้น โอเคครับ เออชิวๆอะครับน้องๆมา สีชมพูมันคงจะบอกว่าอืมมึงนี่เร็วจริงๆเลยโกหกได้โกหกได้แนบเนียนที่สุดเอาเป็นว่าเดี๋ยวผม ตัดไปห้องอื่นเลยละกันนะครับผมนะ จะได้แบบ เร็วๆกว่านี้นะเออเดี๋ยวผมตัดไปเลยละกัน โอเคครับผมก็ตอนนี้เรามาอยู่ในเกมต่อไปเอ้ย ผมได้เป็นฆาตกรอีกแล้วอ่ะนี่ผมเปลี่ยนชุดมาใหม่นะเป็นสีแดงแล้วก็หมวกแดงนะครับผมนะ คือตะกี้เราห้องนั้นมากเลยก็ผมก็เลยย้ายห้องนะก็เลยเปลี่ยนชุดใหม่เลยทีนี้ โอเคเราต้องแกล้งก่อนแกล้งก่อนแกล้งมายืนนำ quest ตรงนี้นะจุดสีเหลืองๆก็คือ quest นะครับผมนะผมก็จะต้องมายืนแกล้งก่อนว่าเราทำเฮ้ยสีดำมาแอบดูอ่ะ สีดำอยากโดนเหรออยากโดนเหรอ อ่าสีดำไปดิกระดูกหายคนแรกของเซิร์ฟกระดูกหายไปดิ วิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อนเดี๋ยวคนมาเห็นครับวิ่ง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 แบบตูนวิ่งแบบตูน โอเคเราจะมาหาผู้เคราะห์ร้ายต่อ จะมีใครไหมเอ่ยที่จะเป็นผู้เคราะห์ร้ายสำหรับเรา ในห้องนี้ครับผมอ่าสีเหลือง บันเทิงละจ้าน้องสาว ยืนนำ quest นิ่มๆหน้าทิมไปดีโอ้ชนะอีกแล้วคนดูค่าสองคิวโคตรเฟี้ยวเลย เอ้าโฆษณาเด้งอีกแล้ว อืมโฆษณาฟรีๆ ไปดีครับ โอเคเดี๋ยวเรามาเล่นกันตาต่อไปเลยเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนสีชุดก่อน เอาเป็นหมวกอะไรนี้แล้วกัน ส่วนสีก็เอาเป็นสีอะไรดีฟ้าดีไหม สีฟ้าไม่เข้าอ่ะคนดูสีชมพู เออเอาสีชมพูแนวน่ารักน่ารักบ้างดีกว่าจะได้แบบปลอมมันแบบผมไม่ใช่นะอะไรประมาณนี้เอาเป็นชุดนี้นะ โอเคครับผมระหว่างนี้เราก็ต้องรอคนมานะครับผมนะ ก็ใครอยากให้ผมมาเล่นเกมนี้อีกคลิปนี้ผมขอสิบไลค์ครับผมแล้วผมจะมาทำต่อนะครับผมนะสำหรับเกมนี้ ใครอยากให้ผมเล่นเปิดเปิดหน้าก็บอกได้นะ พิมพ์บอกได้เลยครับผมสิบไลค์ผมจะมาเล่นเกมนี้เปิดหน้าด้วยมามาดิ โอเค ตอนนี้เขากดปุ่มสตาร์ทแล้วนะครับผมก็โอเคเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยดีกว่าว่าเราจะได้เป็น ฆาตกรหรือผู้รอดชีวิตโอเคครับผมตอนนี้ผมเป็นผู้รอดชีวิตนะครับผมนะ ผมก็ต้องนั่งทำ quest จริงๆเพื่อจะชนะฆาตกรและจับผิดนะครับผมว่าใครคือฆาตกรและโหวตเขาออกให้ได้นะครับผม โอเค quest ของผมอยู่ที่ห้องไฟฟ้า ผมต้องเดินมาห้องไฟฟ้านะ โอ้โหยอ๋อมีคนปิดไฟคนดู น้องเปิดวงจรไฟ เปิดดิเออ ไฟฟ้ากลับมาแล้วครับ น้องยืนทำ quest ห้องนี้นานไหมเนี่ยโอเคเอ้า ตกใจหมดเลยสีเหลืองตายว่ะคนดู ใครวะสีส้มประกาศ ใครอะสีส้ม สีส้มใครใครใคร Him อะไรคือเขาวะ โอ้ black สีส้มบอกสีดำครับ สีส้มบอกสีดำ โอเคเราจะบอกเพื่อนต่อไปเลยว่า สีดำนะเว้ยเพื่อน เพื่อนเพื่อนเพื่อนสีดำ ผมเห็นผมเห็น ผมเห็นเขาผมเห็นเขาอะไรประมาณนี้ จริงๆ ผมไม่เห็นหรอกตอแหลไปงั้นแหละ อืม ก็แบบต้องต้องช่วยเพื่อนโหวตไง เออ ให้เพื่อนคนอื่นเขาเชื่อกัน black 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 เอออ๋อพิมพ์ผิด ช่างมันเถอะยิ้มไม่เก่งอยู่ เออนั่นแหละโหวต black โหวต black เออ โอเค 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 เออต้องโหวต black แล้วนะครับผม โหวตสีดำครับผม สีดำใช่ครับเปล่า สีดำ สีดำใช่ครับเปล่า ถ้าสีดำไม่ใช่ผมโหวตสีส้มต่อนะเนี่ย สีดำว่าไง สีดำว่าไง โอเค สีดำใช่ครับเปล่าครับคนดู อ่ะ ชนะ แสดงว่าสีดำเป็นฆาตกรจริงๆด้วยนะครับผม โอ้โฆษณาอีกแล้วอืมโฆษณาฟรีตลอดเลย โอเค ตอนนี้ผมได้เป็นหัวห้องนะครับ ผมสังเกตได้ตรงปุ่ม start ที่ผมมีนะครับผมนะ ก็คือผมสามารถกดเริ่มเกมได้นะครับผม ผมออกเปลี่ยนห้องเลยแล้วกัน โอเค เดี๋ยวเราจะมาเซิร์ฟอื่น เซิร์ฟ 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 เอากดเข้าใหม่ โอเคครับผม เลือกเซิร์ฟก่อน โอเค เซิร์ฟนี้น่าจะได้ โอเค อากู อากู เราอยู่กับเซิร์ฟ อากูกับ อีโดย อีโดย อะไรวะ อีโดย โอเค เดี๋ยวเราจะ สตาร์ท เออ ผมจะพิมพ์บอกเขาว่าเริ่มเกมไปเลยเพื่อน โอ้ย ชักจะรอไม่ไหวแล้วคุณดู โอเคครับผม ตอนนี้เขากดปุ่มสตาร์ทแล้วนะครับผมนะ มาแล้วครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะได้เป็นฆาตกรอีกหรือเปล่านะ ดูเลย โอเค ตอนนี้เนี่ยผมเป็นผู้รอดชีวิตนะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะไปไล่ทำ quest ก่อน ผมจะใส่ชุดสีดำนี้ให้แบบน่าสงสัยไง เออว่าผมไปหรือเปล่าอะไรแบบนี้ ก็เดี๋ยวผมต้องเดินไปทำ quest ด้านล่าง น่าจะห้องไฟฟ้านะ อ่ะจริงด้วย quest อยู่ที่ห้องไฟฟ้านะครับผม โอเคทำไปเลย โอเคครับ สวยงามไปดิ quest ต่อไปลูกศรชี้บอกผมนะ ผมจะเดินไป เฮ้ยสีส้ม อย่านะ อย่านะ เฮ้ยสีชมพู อุ้ย โอ้โหยสีชมพูมาเอาเจียวแทงหน้าผมตายเลยคนดู เอาแล้วไง เอาแล้วไง เอ้ย แล้วสีชมพูมัน warp ไปไหนวะ เฮ้ย ใช่เหรอเออนี่ไงสีชมพู เฮ้ย warp เฮ้ย อุ้ยโอ้ยสีชมพู warp เอาเอาตายหมดเลยสาม เอาเฮ้ยสีชมพูโปอากูโปอากูโปคนดู เฮ้ย warp ปุ๊บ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 เลย เฮ้ย มันใช่เหรอวะ เฮ้ย เออคนคนดู คนดูว่าโปป่ะครับ เฮ้ย ผมว่าโปนะ เฮ้ย ใช่เหรอวะ งั้นเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็น่าจะพอแค่นี้นะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับใครที่อยากให้ผมมาเล่นอีกคลิปนี้ขอสิบไลค์นะครับผมไปแล้วครับผม บ๊ายบาย